สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วแหละสวัสดีทุกคนค่ะ ก็วันว่างของปอเปียะเวิร์กพอยต์นะคะ ปกติก็จะเป็นพิธีกร เป็นผู้ประกาศข่าว เป็นนักข่าวช่องเวิร์กพอยต์วันนี้นะคะก็เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงนะ หน้าสด คิ้วบางนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยคือให้ mini heart กับน้องๆเนาะ น้องเบบ น้องบอลอะไรเงี้ย ขอ mini heart กันมา ปกติเนี่ยคือก็จะเห็นว่าเวลาที่ปอเปียะแต่งหน้าทำข่าวนะคะ จะแบบหน้าคิ้วหนา มีขนตรงขนตาอะไรเงี้ย แต่บอกว่าตอนนี้คือสดมากก็คือ เมื่อกี้ก็ชี้เห็นว่าก็มีจุดด่างดงด่างดำอะไรเหมือนกันนะคะ นี่คือได้ตัวลิปมาใหม่ลิปหมีนะ ไป อุดหนุนนะของคุณแพทณปภานะคะ ก็ลองดูนะคะ ต้องลองดู แต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างค่ะ ก็ที่ทำไปก็อันนี้ไม่ได้มีสปอนอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากจะลองให้ทุกคนได้เห็นว่านี่ก็คือวันว่างของปอเปี๊ยะอีกหนึ่งวัน ผมยังไม่ได้ไดเด้อ ไดสดๆเด้อ เอาล่ะนะคะ ก็คือพอประมาณแล้วใช่ไหม ทีนี้แบบโอเคเราก็มีการโยกนะ เปิดเพลง จริงๆจะบอกว่าตอนที่ปอเปี๊ยะแต่งหน้าแทบทุกครั้งนะคะ จะเปิดเพลงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์ดีนะ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็จะได้แต่งหน้าได้ อันนี้ก็คือการกันคิ้วนะคะ ก็เป็นการเก็บ คิ้วก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้กันประมาณ2วันละ แล้วก็ขนคิ้วเริ่มงอกเมื่อกี้ทากันแดดค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ทาตัว cushion นะคะ ปอเปี๊ยะชอบใช้แบบซองๆนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบพกอะไรไว้เยอะมากนะคะ มีเครื่องสำอางเยอะมาก แล้วก็พกในกระเป๋า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดพกอะไรที่เป็นขวดหนักๆนะคะ หลายอันมันก็ไม่ไหวไง ก็ชอบทำอะไรแบบพวกที่มันเป็นแบบสำหรับฉบับพกพานะ ชอบมากเลย ตัวนี้ก็คือสำหรับการใช้ cushion ปอเปี๊ยะก็จะมีตัวฟองน้ำไข่มาช่วยนะคะ อันนี้คือตอนแรกเนี่ยคือกะว่าจะเปิดให้ดู ตัวแป้งนะ ปอเปี๊ยะใช้แป้งหลากหลายมากนะคะ ในวันที่เราแบบไม่ต้องออกกล้องอะไรมากมายเนี่ย ก็ปอเปี๊ยะก็จะใช้ง่ายๆนะคะ ตัวบางเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแป้งหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟัง อันนี้พูดถึงคิ้วนะคะ ในไลฟ์เนี่ย ทีแรกที่ไลฟ์ไปอ่ะ มีคนถามว่า อ้าว เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนคิ้วสีดำกันแล้วหรออะไรเงี้ย ซึ่งปอเปี๊ยะบอกว่า อ๋อ ปกติแล้วในเวลาเขียนคิ้วมันต้องขึ้นอยู่กับสีผม แล้วอย่างสีผมปอเปี๊ยะเนี่ยเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อน เป็นบรอนๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนี้ค่ะ ก็คือเอาเลือกสีที่มันตรงกับคิ้ว ก็เลยได้สีแบบนี้นะคะเก็บนิดนึงนะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดผมเราเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็ใช้คิ้วสีดำมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิ้วปอเปี๊ยะที่บางเล็กๆกว่าปกตินะคะ กว่าที่แบบออกรายการจะแบบ คิ้วจะดุ้งมากแม่ จะจึ้งมากแม่นะคะ ในส่วนของคิ้วเสร็จก็เดี๋ยวมาดูส่วนของ ลิปตาอะไรอย่างงี้บ้างมีปัดมัสคาร่านิดนึงนะคะ เป็นมัสคาร่าคิ้วทำให้สีมันตรงกันนะ นี่เริ่มตรงแล้ว ก็ลิปหมีนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองเปิดดู อันนี้เป็นสีที่ลอง tester ดูที่ฝ่ามือเนาะ ที่หลังมือดูนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะก็ใช้แป้งเนี่ยในการ ตบๆนะคะ แล้วก็ทาลงไป รอบแรกเม้มก่อนเขาบอก รอบแรกให้เม้มก่อน โอเค ก็มีสีสันขึ้นนะ จากนั้นเดี๋ยวก็ต้องมารออีกรอบนึงนะคะ เป็นรอบที่2ค่ะ ทาไว้ ทาไว้แบบนี้นะ แล้วก็ไว้5นาทีนะคะ โอเค ทีนี้มาแต่งอย่างอื่นต่อบ้างดีกว่า ก็จะเป็นตาแล้วล่ะนะคะ ก็ก่อนจะไปตาอามาที่ไลท์ดั้งหน่อยนะ ให้ไลท์หน่อย ให้เรามีสันจมูกนะคะ ให้รู้สึกว่า โอเค จมูกเรามีมิติ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มละ เสริมดั้งละ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นการตีกรอบนะคะ ของใบหน้า ก็คือใช้แป้งที่สีเข้มกว่าหน้าจริงนะคะ ใช้ไปนะคะ เช็ดไป เมื่อกี้ปอเปี๊ยะเนี่ยจุบลงแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยแห้งดีนะ ก็เลยรอให้มันแห้งดีกว่านะคะ ทีนี้ไปส่วนของตาบ้างนะคะ ปอเปี๊ยะใช้ เป็นคนใช้แบบใช้ตามอารมณ์ตัวเองมากนะคะ แต่ว่าสีที่ใช้คราวนี้ก็จะเป็นสีคล้ายๆแบบออกเป็นแบบสีส้มนะ แล้วก็เป็นแบบพีชหน่อยนะคะ ดัดขนตา ปอเปี๊ยะชอบดัดหลายรอบหน่อยนะคะ ดัดให้มันงอนขึ้นไปนะ ดัดแล้วก็กระดกนี่ แล้วก็ดูเช็คสภาพขนตาเรียงเส้นไหม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ ตัวอายไลเนอร์นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล วันนี้คืออย่างที่บอกว่าแต่งหน้าเองเบาๆใช่ป่ะ ก็เบาหน่อยนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลแล้วกันนะคะ สีน้ำตาลในการเป็นการรองๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยสีดำนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าแต่งตามดวงนะ วันนี้ดวงไม่ค่อยดี มือไม่ค่อยขึ้นนะ ก็มันก็เลยทำให้ เฮ้ย แต่งไปแต่งมาเข้ม ก็เลย เอ๊ะ ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวก็จะมีการแบบเอาอย่างอื่นมา blend มาลบๆมันอะไรอย่างงี้ เห็นไหม เริ่มเข้มละ เริ่มเข้มแล้ว เห็นปะ เห็นปะ <laughs> แล้วก็แบบ เฮ้ย มันเข้มไปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เดี๋ยวต้องทำยังไงวะ ต้องเอาอย่างอื่นมาลบอะไรเงี้ย วิธีแบบว่าแต่งอายไลเนอร์แล้วมันเข้มใช่ไหม เปียก็เลยเอาตัวมัสคาร่าสีที่เปียปัดคิ้วนั่นแหละนะคะ เอามาใส่ในพู่กันหรือว่าเอาใส่ในดินสอเขียน แล้วก็เอาไป blend มันให้มันดูจืดขึ้น พอจืดเสร็จปอเปียก็ใช้ตัว blush on หรือว่าตัว eyeshadow นะคะ เอาไปแบบ blend ให้มันอ่อนลง มันก็เริ่มอ่อนขึ้นเห็นปะ ก็เริ่มอ่อนขึ้น หรืออ่อนลง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมนะคะ ตอนนี้ก็คือโอเค แล้วก็รู้สึกว่าอ่อนแล้ว มัสคาร่าเนี่ยปกติใช้สีดำนะคะ ใช้ Maybelline นะ รักมากอะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราอยากได้อ่อน เราก็เลยมีมัสคาร่า Maybelline อีกอันนึงที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ปกติจะไว้ปัดคิ้วนะ แต่ว่าวันนี้ก็ลองดู ลองจูบๆดู เอาไม่ติดแล้วนะคะ ลิปไม่ติดแมสแล้วจริงๆด้วยนะคะ ก็คือโอเค ทีนี้เราก็มาส่วนของการ เข้าไปอยู่บนตาแล้วใช่ไหม เปลือกตาแล้วก็จะเป็นใต้ตา ทำให้ดูแบบมีฟุ้งฟิ้งหน่อยนะคะ มีความโคเรียหน่อย แล้วก็ปัดขนตานะคะ บริเวณใต้ตานิดนึง ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วนะ ทีนี้มาเรื่องของทรงผมบ้าง บอกเลยนะคะ ผมไม่ได้สระนะ ก็เลยจะต้องแบบมีการแบบว่าปัดๆ <laughs> ส่วนของแบบผมที่มันไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เซตเบาๆ เห็นไหม เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเห็นแล้วว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีการใช้ตัวแว็กซ์นะคะ หรือไม่ก็ตัวกันแดดมาลูบผมทำให้มันดูแบบว่าอยู่ทรงขึ้น นี่เสร็จแล้วนะคะ ลุคนี้ของปอเปี๊ยะนั่นเองค่ะ